สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรอนุกูล วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับบ้านโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันนะคะโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ องค์ประกอบด้านชุมชนนะคะ องค์ประกอบด้านชุมชนก็จะมีด้วยกันในด้าน เช่นในด้าน สุขอนามัยด้านที่พักนะคะ ค่ะด้านในของภายในชุมชนนะคะก็จะมี ที่พักของชาวบ้านนะคะ ที่จะ รับรองเพื่อที่รับรองสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนนะคะ ค่ะ หัวข้อที่2นะคะ ด้านที่พักนะคะ สำหรับดิฉันนะคะที่ได้ไป พักนะของ ที่ได้ไปพักนะคะของบ้าน ของแม่นะคะ ก็ จะเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ส่วนชั้นบนจะเป็นวัสดุไม้นะคะ ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นการสร้างด้วยปูนนะคะ ค่ะ ภายในบ้านก็จะมีที่พัก2ห้องนะคะ เพื่อรับรองนักท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ ภายในห้องก็จะมี ที่นอนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวก็อาจจะพัก ได้ประมาณ ถึง 20 คนได้นะคะ ค่ะ ด้านที่3นะคะ ด้านสุขอนามัยนะคะ ด้านสุขอนามัยนะคะ ภายในบ้านก็ จะมีการจัดระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนภายนอกบ้านก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยมากนักนะคะ ส่วนในภายในชุมชนนะคะ ก็จะมีการจัดระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหน่วยงานทำความ สะอาดนะคะ ที่จะคอยเก็บขยะ เพื่อนำไปทำลายทิ้งนะคะ ส่วนหัวข้อที่4นะคะ ด้านกิจกรรมนะคะ ด้านกิจกรรมภายในชุมชนนะคะ ก็ จะเป็น วิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ อย่างเช่นการ ทอผ้า การ ทำผ้าหมักโคลนนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมการใส่บาตรยามเช้าของชาวบ้านนะคะ ค่ะ ส่วนหัวข้อที่5นะคะ ด้านการจัดการนะคะ ค่ะ ด้านการจัดการในภายในชุมชนนี้นะคะ ก็จะมีการจัดการเป็นระบบเป็นอย่างดีมากเลยนะคะ ก็ จะมีผู้นำของชุมชนแล้วก็สมาชิกของชุมชนนะคะ จะทำการแบ่งหน้าที่กันโดยแบ่งเป็นมีประธานคอยควบคุม ดูแลภายในชุมชนนะคะ แล้วก็จะมีเลขา มีเหรัญญิก แล้วก็ กรรมการของชุมชนนะคะ คอยทำหน้าที่ ดูแลทุกๆอย่างภายในชุมชนนะคะ ค่ะ ส่วนหัวข้อที่6นะคะ เป็นด้านแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ด้านแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ภายในชุมชนก็จะมีทัศนียภาพที่ดีสวยงามนะคะ เกี่ยวกับต้นไม้ มีบรรยากาศที่ อบอุ่น สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมดั้งเดิมของชุมชนอย่างเช่นการทำ ทอผ้าการทำข้าวเปิบนะคะ ค่ะส่วน หัวข้อที่7นะคะด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมนะคะ ด้านวัฒนธรรมของชุมชนนี้ก็จะมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะอย่างเช่นที่เราไป พบกันนะคะเราก็จะเห็นได้ว่า จะมีการต้อนรับของชาวบ้านนะคะ เป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือต้อนรับพวกเรานะคะส่วนดิฉันคิดว่าการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเป็นการเคารพญาติผู้ใหญ่นะคะถึงเราจะไม่รู้จักก็ตามนะคะเราก็จะสัมผัสได้ว่า พิธีนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เป็นการสร้างมิตรไมตรีที่ดีกับ ชุมชนและชาวบ้านในชุมชนนี้นะคะ ค่ะด้าน ความปลอดภัยภายในชุมชนนะคะก็จะมีอปพรทำหน้าที่ดูแลตรวจสอบภายในชุมชนนะคะ แล้วก็จะมีกฎระเบียบภายในชุมชนที่เคร่งครัดนะคะ ดิฉันก็คิดว่าภายในชุมชนนี้นะคะ ทุกคนชาวบ้านในทุกคนนะคะก็มีความซื่อสัตย์นะคะ มี ความซื่อสัตย์แล้วก็ ไม่เอาเปรียบ ทุกคนไม่เอาเปรียบ เพื่อนบ้านในชุมชนนั่นเองค่ะไม่มี ขโมยหรือโจรภายในชุมชนนะคะก็ ทุกคนก็จะเป็นมีความสามัคคีปรองดองกัน ดิฉันก็ เห็นความ สามัคคีนี้ก็ ซึ่ง เปรียบเทียบกับชุมชนในบ้านที่บ้านของฉันก็เป็นตัวชุมชนที่แบบเป็นแบบอย่างที่ดีมากนะคะ ส่วนแผนการตลาดนะคะ ค่ะแผนการตลาดนะคะภายในชุมชนนี้ก็จะ มี การทำเว็บไซต์เพื่อ โฆษณา บ้านโฮมสเตย์บ้านนาต้นจันนี้นะคะ ให้แก่ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวได้มา เยี่ยมชมมาพักผ่อน นะคะแล้วก็ จะมีการ เป็นการบอกปากต่อปากนะคะของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมแล้ว มีความสุขแล้วก็ไปบอกต่อนะคะ ส่วนหัวข้อที่10นะคะความยั่งยืนนะคะชาวบ้านนะคะมีการใช้ชีวิต กันแบบพอเพียงนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยมากนักแต่ทุกคนก็มีความสุขที่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ และภายในชุมชนก็มีความ ร่วมมือร่วมใจสามัคคีกัน ซึ่งทำให้ชุมชนนี้มีความ ยั่งยืนที่ดีมากนะคะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายด้าน อัธยาศัยไมตรีนะคะ ก็สิ่งที่ดิฉันเห็นก็จะมีการ เช่นมีการต้อนรับ มีการดูแล take care ผู้มาเยือนนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีการ แสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นการสร้าง มิตรไมตรีที่ดีแก่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาเยือนนะคะ ค่ะ สรุปโดยรวม ที่ บ้านโฮมสเตย์ บ้านนาต้นจันนะคะที่ดิฉันได้ รับรู้นะคะดิฉันก็คิดว่าชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่ มีความพัฒนาที่ดี ทุกคน ภายในชุมชนนะคะมีความสามัคคีปรองดองกันไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันมีการแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างเป็นระบบที่ดีมากนะคะ ดิฉันก็คิดว่าชุมชนนี้นะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชุมชนอื่นๆนะคะดิฉันก็จะนำความรู้จาก โฮมสเตย์บ้านนาต้นจันนี้นะคะ ไปพัฒนาในชุมชนของตนเอง ให้มีความ มั่นคงให้มีความเจริญเหมือนชุมชนนี้นะคะค่ะดิฉันก็ขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ